สวัสดีครับคำถามและคำตอบครั้งที่ สองร้อยแปดสิบหก นะครับ คลิปนี้เกี่ยวข้องกับแบบจำลองสมการโครงสร้างในประเด็น เรื่องจำนวนทศนิยมในตาราง สำหรับตัวอย่างผมดึงมาจากบทความตีพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงจำนวนทศนิยมในตารางนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ในตารางนี้นะครับ เราจะเห็นว่า มีการนำเสนอค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็เป็นคอมมานะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ของ ประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในยุโรปนะครับ ตัวอย่างนี้เป็น paper ใน ของนักเขียนที่เป็นชาวโปรตุเกสนะครับ เขาใช้คอมมานะฮะแทนนะ สำหรับการแบ่งนะครับ ตัวจำนวนเต็มกับทศนิยมนะครับ ตรงแต่ว่าประเด็นคลิปนี้เราจะพูดถึงจำนวนทศนิยมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ แปดนะครับคอมมาศูนย์ศูนย์ก็คือเป็น คะแนนเฉลี่ยก็คือแปดนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ อันนี้ สองจุดสองศูนย์ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสองแปดเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า จะเห็นว่ามีการใช้นะครับทั้งตำหนึ่งตำแหน่งทศนิยมนะครับ ตัวเลขนะครับใน ตารางเดียวกันหรือในคอลัมน์เดียวกัน มีการใช้นะครับจำนวนทศนิยมที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับเราใช้ทศนิยมเท่ากันนั้นก็ยังคงไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันก็คือนะครับตัวแรกก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับไม่มีศูนย์นะครับ แต่ตัวนี้เป็น สองจุดสองศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดใช้รูปแบบเดียวกันศูนย์นะครับไม่แสดงก็ตัวนี้ก็ต้องควรจะเป็น สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี สาม ตำแหน่งนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับไม่มีการตัดเศษนะครับ แสดงเป็น สาม ตำแหน่งลักษณะนี้จะเห็นว่าการใช้นะครับตำแหน่งใน นำเสนอตัวเลขในตารางนั้นมีรูปแบบการนำเสนอที่ต่างกันครับ ใช้ หนึ่ง ตำแหน่งบ้าง สอง ตำแหน่งบ้าง สาม ตำแหน่งบ้างลักษณะนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าควรจะปรับทศนิยมให้อยู่ใน รูปแบบเดียวกันนะครับก็คือเพิ่มนะครับศูนย์เข้าไปในกรณีที่เราต้องการนำเสนอเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตารางนั้นดู เป็นระเบียบมากกว่านะครับ ตัวถ้ามันเป็น สามตำแหน่งก็อาจจะปัดเศษนะครับเป็นจุด หนึ่งจุดสองเก้า ลักษณะนี้ก็นะครับถือว่าเป็นที่ยอมรับกันนะครับไม่ ถือว่าผิดอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ปรับเป็น หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ในการพูดถึงจำนวนนะครับตำแหน่งทศนิยมในตารางนั้น ก็คือการแสดงเครื่องหมายคั่นระหว่างจำนวนเต็มกับทศนิยมนะครับอาอาจใช้ได้ทั้ง full stop กับ comma นะครับ แต่จำนวนนะครับ ตำแหน่งทศนิยมนั้นควรจะมีรูปแบบเดียวกันทั้งตารางทั้งบทความนะครับ ตารางเดียวกันก็อาจจะใช้ทศนิยมตำแหน่งที่แตกต่างกันในตารางเดียวกันก็ได้ในกรณีที่สดมหนึ่งอาจจะมีความเหมาะสมกับจำนวนเต็ม อีกสดมหนึ่งอาจจะมีความเหมาะสมที่จะเสนอเป็นทศนิยมนะครับออย่างไรก็ตามในตารางเดียวกันที่เป็นสดมเดียวกันนั้น ควรจะมีรูปแบบทศนิยมที่อยู่ในรูปแบบเดียวกันครับ มีทิศทางไปด้วยกันยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใช้ หนึ่งตำแหน่งเหมือนกัน สองตำแหน่งเหมือนกันนะครับ หรือ สามตำแหน่งเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะครับบางช่องบางตัวเลขก็ใช้ หนึ่งตำแหน่ง บางตัวเลขใช้ สองตำแหน่ง บางตัวเลขใช้ สามตำแหน่งนะครับ ลักษณะนี้นะมันก็ดูไม่สวยงามนะครับ แม้จะไม่มีข้อบังคับหรือกฎข้อห้ามนะครับที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ ตำแหน่งทศนิยมนะครับ แต่บางที่ก็มีนะนะครับ บางที่บางมหาลัยก็กำหนด นะครับ บางที่ก็ไม่มีการบังคับนะครับ หรือข้อห้ามที่ชัดเจนว่านะครับให้ใช้ทศนิยมที่เหมือนกันหรือต่างกันนะครับในสดมเดียวกัน แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้จำนวนทศนิยมที่เท่ากันในสดมเดียวกันนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนั้นก็คือ YouTube ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ อีกช่องทางที่สองก็นะครับเป็น Facebook นะครับ ใช้ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ